เช้านี้ไป ตลาดสดกันครับในหมู่บ้าน ตลาดสดถนนคนเดินเล็กๆก็มีประมาณ เฉพาะวันหยุดครับเสาร์อาทิตย์ วันนี้ยังเป็นวันอาทิตย์ อากาศเช้านี้ไม่ร้อนครับ เกือบเกือบสองโมงแต่ก็ยังไม่มีแดดออก อืม ตัวนี้เป็น สโมสรครับรถจอดสโมสร มีสนามมวย สนามแบดมินตัน นี่ครับโรงเรียนสอนมวยไทย สนามมวย ร้านปลา นี่ เสื้อผ้ามือสองครับ นี่ครับยาวไปยันโน่นครับในหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ พริกแกงเมืองกาญจน์ผมจะซื้อร้านนี้ประจำ ด้านหลังเป็นอีเกียเซ็นทรัลครับที่เห็นตึกฟ้าฟ้า นี่เป็นร้านข้าวต้ม เดี๋ยวสั่งข้าวต้มให้เฟิร์น ข้าวต้มปลาพิเศษ ครับผมแยกน้ำไปครับ ได้ข้าวต้มปลาพิเศษห้าสิบบาท เงาะสวยๆครับ ส่วนผมก็ ดูก่อนครับว่าจะกินอะไร ผัก สามอย่างห้าสิบ นี่สามอย่างห้าสิบครับ
อย่างเดียวยี่สิบสามอย่างห้าสิบจะเลือกเลยจ้าเลือกได้รวมได้จ้า
ข้างในก็เป็นตลาดสดครับ
เที่ยวไปนั่นก็คือไปมีอะไรกินมันก็ไปได้ไปได้ตลอดนะ เออมันแบบเทียบบอก
ไก่ส้มทอด
เออแบบเทียบเทียบบอกแบบว่ามันมัน
ข้าวต้ม ขนมบ๊ะจ่าง
พี่สาวว่ามันขับรถไปเอาที่บ้าน
กุ้ยช่ายทอด
จ้าทอดจ้า
ปลาทอด นู่นไปยันนู่นแล้วครับ ด้านในนี่เป็นตลาดสด กิมจู โอ้ลิ้นจี่ใหญ่มาก
แต่อันนั้นน่ะมันก็อันเดียวกันแต่อันนั้นมันสวยกว่า
เฟิร์นกินนี่ไหมเนี่ย กุ้ง เอากุ้งกี่ชิ้นห้าชิ้นนะ
ห้าชิ้น
ครับ หมูเด้ง
โนคาตี
กุ้งปูอัด อันนั้นก็ขาหมูครับฝั่งโน้น
ข้าวหลามเลือกได้เลยจ้าไปกะทิสดอร่อยนะคะเป็นกระบอกก็มี
ข้าวหลาม ข้าวหลามน่ากินมากครับนี่ก็ ไก่ย่างวิเชียร ออกมาถนนก็นุ่นครับถนน ไปสุพรรณบุรีกับ ไปปิ่นเกล้า วงแหวนรอบนอก ฝั่งนั้นก็ ส้มตำไก่ย่างตรงไหน เซเว่นโลตัสทางโน้นครับ ที่เราเห็นเขียวๆนั่นก็ลานจอดรถอีเกียเซ็นทรัล สะดวกสบายครับ แต่ว่าไม่มีธรรมชาติเหมือนต่างจังหวัด อันนี้ เกี๊ยว เออนี้น่ากิน นี่เกี๊ยวกุ้ง ทุเรียนระยองเมื่อกี้นะโลละหกร้อยบาทครับ ผมว่าแพงไปนะครับทุเรียน สักร้อย ร้อยห้าสิบกำลังดี ยืนพื้น
มาดีครับ
ปลาทอด แล้วก็ หมูไก่ทอดขีดละสามสิบห้าบาท อาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
รับไหมคะคุณชี้ค่ะ
มีทุก วันเสาร์และวันอาทิตย์ เดี๋ยวผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน นี่ก็น้ำเต้าหู้ครับ
ห้าสิบบาทจ้า สามถุงห้าสิบบาทครับ
นี่ก็ ใส่บาตร ใส่บาตรเช้าบางทีก็จะมี ที่ใส่บาตรสำเร็จรูปครับ นี่ก็ร้าน ขนมครก ผัดไทย นั้นก็หมูปิ้งพวกผักนี่ก็เยอะครับ มัน น้ำตาลสดครับ ร้านนี้
เริ่มไปแล้วเริ่มกลับไม่ได้
กล่องละยี่สิบห้าบาทผัดไทยสำเร็จรูปผัดหมี่
มันสั่งให้โน้นนะถ้วยสองอัน
ส่วนนี้เป็นโทนท้ายๆ ดอกสโหน นี่ ตาเขาขายของ นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ท้ายๆ
เชือกตัวนี้ใหญ่
มะม่วงกับตะลิงปิงมันมาพร้อมกัน
เอาเส้นเล็ก สั่งเส้นเล็กต้มยำครับ สี่สิบบาท อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้ง ข้าวต้มปลาให้ใบเฟิร์น ส่วนผมกิน เส้นเล็กต้มยำครับ เดี๋ยวสายๆจะเดินทาง กลับบ้านไร่ครับ ถึงประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมง
ทำเป็นจำนองได้ไหม ทำเป็นจำนองได้ไหม ต้องหันฝั่ง
เส้นเล็กต้มยำครับ
บอกว่า ตอนเนี้ย
กากหมู
เป็นมาไม่ถึงห้าปี ถ้าไปลองขายฝาก เขาจะต้องเสียค่าโอน
ลูกชิ้นปลา
เพราะเราถ่ายคืน
แล้วมันเข้ามานอนหาเรานะ
ถ้าถ้ากรณีเจ้าตัวเจ้าของเขาเขาโอเคนะไปวิเคราะห์เอา
ไม่เข้าหาเลย เตรียมไปกัน
ไม่ได้
ลิงเลย
เขาอยากจำนองอืมเพราะว่า โดนค่าโอนต้องสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
เล็กบอกที่
อืม
เปลี่ยน
ไม่ทำสัญญาแนบไปเลย
นี่
เอาสัญญาแนบอีกใบหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
ซดน้ำดูก่อน อร่อยครับ กินเสร็จเรียบร้อยครับ สายๆจะอาบน้ำเดินทางกลับบ้านไร่อุทัยธานีกัน สวัสดีครับผม